เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Bigkung Channel นะครับ วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty World at War ใน part ที่ สาม นะฮะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ผมต้องเปิดโหมดจำกัดอายุนะฮะ โอเคก็สำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ของผมคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะมาต่อกันที่ภารกิจของโซเวียตนะฮะสามปีต่อ มา
The Red Army's advance into Germany is swift and brutal.
ทหารแดง โดนเยอรมันลุกลานนะฮะ โอเคฮะ โดยมีผู้นำฮิต
In mere months, we have reached Seelow Heights, the last line of defense before the German capital.
เลอร์นะฮะ ลิสนอมนี่น่าจะ เป็นคนที่สำคัญเนาะ น่าจะเป็นคนที่สำคัญของทางฝั่งรัสเซีย โอเค ข้ามเลย เฮ้ย The Run The Blue April วันที่สิบ แปด
Tot stinken sie noch erbärmlicher.
เฮ้ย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  เอาเรา โดนจับแล้วเนี่ย
Kommt, lasst uns hier verschwinden, bevor sie nochmal angreifen.
Töten wir sie! Genau wie diese dreckigen Schweine.
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
Was gefunden?
ฮะไอ้พวก เยอรมัน
Nur billigen Plunder, der sie wohl an ihre Heimat erinnern sollte.
เฮ้อลูกิน นาย ตายเลยเหรอ ปืน
Nein!
โอ้ย ดีอะไรล่ะครับ
Russisches Schwein, du hättest lieber tot bleiben sollen!
มึงอย่า เก่งไอ้ฮัมโอ้โหกำหมัด
Was
ไปไม่ถูกวิธีนะฮะ
ist das?
โอ้ยไอ้เหี้ย รถถังฮะ เออเรียบร้อยฮะ ใครอะหน้าที่คุ้นเคย
Dmitri!
เลสนอฟดิมิท รี
Finish those rats!
อ่าสำเร็จแล้ว ไอ้หนู
Once again, you cheat death.
อีก ครั้งนาย
Our tanks are ready to smash this line
เหมือนแบบใช้สูตรโกงที่นายไม่ตาย
and... Chernov! I'm not hearing gunshots.
ชินอบ
There is no point, Sergeant. They are already bleeding to death.
โอเคฮะ
Then maybe our friend will help them bleed faster.
อ่า โอ้โห อูราฮะ รู้สึกว่าเราจะได้เจอกับเพื่อนเราอีกรอบ
Burn the wheat fields!
ตายเถอะพวกมึง
There will be no escape!
รังแกกู โอ้โห
Shoot! Want me to shoot them in the back?
แล้วเราเอาปืนพกมาจากไหนเนี่ย กูอยากจะรู้
Front! Hey, whatever you wish.
เราต้องกด
Just so long as they are dead!
อะไรเพื่อปาระเบิดไฟ เลขสี่นะไป ไปไป
You see how things have changed, my friend.
ไป
Now it is their land, their people, their blood.
เรียบร้อยฮะ ผมเปลี่ยนเป็นปืนนี่ดีกว่า คิวเชอร์เอาไปทาง อ๋อปาทางนี้วะโทปืนนี้ผมชอบมากนะ มันยิงแรงแล้วมันใช้ดีดิ เรียบร้อยฮะ
Get out of here! Reloading!
โอเคฮะ
Hunt them down like the rats they are!
ลุย มันทหาร โอ้โห อยู่ใกล้แค่นี้
Drive them back!
ยิงไม่โดน
They're coming! Into the river!
ยิงมันยิงมัน อย่าให้มันหนี
Sowjetische Truppen!
ใช้ดีจริงๆเลยระเบิด ยิงฮะเราต้องกำจัดพวกมันให้สิ้นซากฮะ ไป คัมออน
After Stalingrad,
เราใช้ปืนของพวกเราดี กว่า
I know to trust your instincts, Dimitri.
มอซิน
Left or right, you lead the way.
ระเบิดไฟ
I can see that right into the forest.
ไป โอ้โอ้อยู่นี่
Let the burning country be the last thing they see.
โอ้ย
Reloading!
รู้สึกว่าจะมี เอ็ม พี สี่สิบ ฮะแต่เราจะไม่ใช้ เอาระเบิดมึงคืนไป เอาละโอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนกลปืนกลฮะปืนกล เอ็ม จี หัวแตกฮะ ย้ายอยู่ข้างบนฮะ มีอีกสองตัววิ่งไปทางนู้น ไม่โดนว่ะ ไปไปไปทหาร เราต้องรบกันอย่างกล้าหาญ
Kill them all!
มันมีข้างๆเราอีกอะ
Use your Molotov! Let them burn in their posts!
โห โอ้ยระเบิด
Raise hell!
<laughs> กูแบบกูเย็นชามากอะ ตายเถอะพวกมึง ไอ้ ลุย โอ้ยระเบิดฮะ โห โอเคเดี๋ยวผมขอ reload กระสุนนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการตั้งป้อมละ โอเครู้สึกว่าเราต้องอ้อมไปด้านบนนะ ว่าตรงนี้มันตั้งปืนไม่ได้แล้วก็ไม่น่าจะยิงได้โอ้ย โอเคครับเพื่อนเรา ตั้งละ โอ้โหยืนอยู่ใกล้กันขนาดนี้ มันยิงทำไมฮะ เอ็ม จี เนี่ย ไม่ต้องฮะ ไปฮะตาย คือภาคนี้มันเป็นภาคที่ค่อนข้างที่จะสมจริงฮะก็ ดีต่อใจฮะ ว้าว ฟิวเชอร์ ครับสเต็ปพับจี อนูบิเตสโอ้ย โอเคฮะ เดินเล่นแถวนี้หน่อย เอ้าโอ้โห ทหารละหลวม นี่ฮะมันจะมีปืนลับซ่อนอยู่นะฮะนั่นก็คือ Deplorable นะฮะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ แต่เป็นปืนที่น่าจะดีอยู่ โอเค ไปลุย
Dimitri! Lead the charge!
ไม่ต้องเรียกชื่อกู อะไรก็ดีมิตรี โอ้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 ย มันยิงแม่นยังวะ โอ้ตรงนี้ตันฮะ เสียงอะไรวะน่ะ
Come on! Up there!
โอ้ยเหี้ยรถถังไอ้ สัตว์
On the balcony!
แพนเซอร์
Panzerschreck! The fire stole our advance! Protect our armor! Again!
โอ้ยอย่า อุ้ยแลกกันปะล่ะ เรียบร้อยฮะแตกกันแล้วหนึ่งคัน เอา
German tanks approaching! Again!
โอ้
Use the rockets!
เรียบร้อยฮะ
Armor is no match for you!
เฮ้ย
Hero of Stalingrad! Fire!
ฮีโร่ ของสตาลินกราด
Keep going until the last one burns! Cortez!
ยังไม่โดนอีก เออ ไม่โดนเหรอวะ ไม่โดนได้ไงวะไม่โดนได้ยังไงโอ้โหไม่โดนอีก ประทานโทษ
Again!
ครับลูกพี่ โอ้ยไม่โดน โอ้ยปะโถเอ้ย โอ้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 ตายฮะเรียบร้อยไอ้เหี้ย โอเค แผนใหม่ฮะ โอ้มาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย ปืนนี้ดีดมากฮะ ไป
Dimitri!
ดิมิทรี
Lead the charge!
เราต้องเหมือนเป็นการบุกประชิดตัว
Up there! On the balcony! Panzerschreck! The fight souls are advanced! Protect our armor!
German tanks approaching!
Fire the Panzerschreck!
มาเลยฮะ
Use the rockets!
โอ้ยปืนกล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  เอฟ จี เฮียกูโดน เอฟ จี
Again!
เอามาเลยฮะ
Their armor is no match for you!
โอเค เดี๋ยวผมขอทำการ เคลียร์ในบ้านก่อนนะฮะ
Hero of Stalingrad! Fire! Keep going until the last One word! No tanks!
โอเคไป ผมจะทำการอ้อมไปตีมันแล้วกัน เย้ คือแลมโบ้ คือแลมโบ้ แลมโบ้เมืองไทย โอ้โอ้ ใครมันยิงกูวะ
Fire the Panzerschreck!
หมดยัง
Dimitri, turn their weapons against them! Boil them in their steel
รับทราบครับลูกพี่โอ้ย
Stay back! Let our armor deal with it!
ผมจะเข้าไปจัดการในตัวในบ้านให้ครับ โอ้ยเหี้ย ตอนนี้กูเหลือเหลือเก้านัดเองฮะ ชิบหาย ผมต้องใช้ระบบสเตลสินะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปาดแม่ม
Again!
ไม่ต้องหันมา
Follow me! We will regroup at the barn!
โอเค ไม่มีปืนอะไรให้เราเก็บเพิ่มนะฮะ โอเคฮะ
Dimitri, I see time has not weakened your aim. You can learn much from this man, Chernov.
ฉัน ครับ
Break open the door! The cowards may hide in shadows,
เปิดประตู
but we will find them.
โอ้ยเหี้ย
Phew! Another time!
เปิดก่อนได้เปรียบ
Fire the Panzerschreck! Again! Dimitri!
ครับลูกพี่โอ้โอ้โอ้ โอ้เอา กูดูอะไรเนี่ย ฮัลโหล <laughs> รู้สึกว่าวันนี้น่าจะได้ภารกิจหนึ่งนะฮะทุกคน เพราะว่ากูตายอะไรไม่รู้ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยออกไม่ได้ ฉันยิงเอง อ่ะ ครับ
Dimitri, I see time has not weakened your aim. You can learn much from this man, Chernov.
จับ ครับ
Break open the door! The cowards may hide in shadows, but we will find them.
เปิด ประตู โอ้ย
Phew!
เปิด ก่อนได้เปรียบ
Another time! Dimitri, take it down! Again!
เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ย ไอ้หำ กูกูต้องใช้ปืนนี้ละ
Sergeant Reznov, you seem to relish in the slaughter.
I've seen my friends die in front of me at the hands of this vermin.
อ่ะ ฉันต้องการเห็นเพื่อนของฉันตายอะไรสักอย่าง
They deserve everything they get, and more.
เออ
Dmitri,
ครับ
ride on one of the tanks. You have earned the rest.
นายเลือกรถถังสักคัน
Cherno, you have not.
มันก็มี คันนี้คันเดียวแหละ
You walk.
โอ้ทีสามสิบสี่ฮะ อ้าว อ๋อ คือเราต้องเลือกรถถังสักคันใช่ไหม งั้นกูเลือกคันนี้แล้วกัน โอ้ย มึงจะหนีกูไปไหน นะฮะ เราเหมือนเป็นหน่วยปืนกลให้รถถังทีสามสิบสี่ เอาวิ่งไปวิ่งไป กด F เพื่อลงรถถังฮะ แต่ผมจะไม่ลงนะฮะ เพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจเดิน เราต้องคอยคุ้มกันให้รถถัง อุ้ย เครื่องบินหล่นฮะ ที่สามสิบสี่นี่ระยะหลังเนี่ย ลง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 เอาลง ลง เอาไอ้เชี่ยลง
Way round. This is it, man.
เอา เออ นั่นแหละ เอ้ย ทหารราบ
When we clear this compound,
ทหารราบ
we can revel in great victory.
อยากกิน หิว
Bring down those towers! Use the Panzerschreck!
เฮ้บ มาเลยฮะ โอ้ย ไอ้เหี้ย
Find some rockets! Blow up those towers! Comrades, follow Dmitri's example!
ใส่แม่งกัน มาดิ มาดิฮะ โอ้ ยิงแม่นชิบหายเลย คว้างอะไรมาครับเนี่ย งั้นพวกมึงก็เอาไปกิน ของฝากจากสมแดง โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่สมแดง ที่ประเทศ ของฝากจากทหารแดง ยังไม่ตายครับผมว่านะ ตายมายังฮะ น่าจะเดี้ยงหมดละ
German truck approaching!
โห
Dmitri, blow it to pieces before they take position!
อือ
Destroy the towers!
ครับเรียบร้อยแล้วลูกพี่ ขอปืนหน่อย บอมีปืนให้เก็บเลย กูจะชนะยังไงเนี่ย โอ้ เจอละเจอป้อม โอ้ย ใครยิงกู คือ โอ้ โอ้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 ย อ้าว เราไม่มีปืนระเบิดให้กูเนี่ยนะ อาร์ พี จี อยู่ไหนครับ โอเค รู้สึกว่าเราจะได้ลูกกระสุนเพิ่มไหม มาดิแซด จะขว้างระเบิดอ่ะ มา ลุยฮะทุกคน โอ้ยระเบิด ขว้างแม่นยังวะ
Pulling back! It matters not where they choose to die. Hunt them down! No mercy was shown to my comrades in Stalingrad. No mercy will be shown here. An eye for an eye.
โอ้ ดีนะมียางเป็นที่กำบังฮะไม่งั้นตาย ใครมันห้าวะ ฮะ บ้า ยอ กูคือแรมโบ้ แรมโบ้ประเทศไทย แอบก่อน
Cowards desert their posts, but they have nowhere left to run.
มา ครับ
Ah, they scatter like cockroaches in the light.
โอเคฮะเมื่อกี้เราเห็น ไอ้นั่นตรงไหน เอาจบแล้วเหรอเอาจบจบเอานัดนัดเดียวรู้เรื่อง เอาเราชนะแล้วฮะทุกคน เย้เค
From this moment on, every step we take brings us closer to Berlin, closer to victory, closer to revenge.
ยิง ฉลอง เย้ อูโรเอาเฮียจบแล้ว โอเคฮะก็เป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมก็ด้วยนะครับ คลิปเดียวก็น่าจะนานละ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part หน้ากับ part ของอเมริกา บ๊ายบายครับ